ธรรมสากลกับศาสนา ยุคใหม่ ยุคทอง ยุคแห่งยูโทเปียน พระศรีอริยเมตไตรโย พระศรีอารย์ เมตตยะ เมสิอาน เมตราตรอน เทพเจ้าแห่งแสง อชิตะภิกษุ สมเด็จองค์ปฐม พระมหาจักรพรรดิ รูปลักษณะนามต่างกัน จะอ้วนจะผอม จะแสงจะงามตาอลังการ จะเรียบง่าย หรือเป็นสิ่งใดทั้งหมดล้วนจิตเดียวกัน เทพแห่งความสำเร็จโชคลาภเงินทอง ความสุข ไทย ฤาษีดาวพฤหัส จีน ซินไซ่เอี๊ยะ อินเดีย พระพิฆเนศ จิตญาณชั้นสูงผู้เยียวยารักษาแสงสีเขียว พระมหาเทพ มีคาเอล โพธิสัตว์ มาตาเขียว ทุกนาม รูปลักษณ์ เพียงต่างกัน จิตเดียวกัน จิตญาณชั้นสูงจากต่างมิติต่างดาว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล ทั้งหมดนั้นก็คือจิตหนึ่งเดียวกัน ใครยังกล่าวว่าจิตชั้นสูงกว่า ต่ำกว่า เทพเจ้า ศาสนาบนโลก นั้นแสดงว่าจิตเขาคนนั้นยังไม่เข้าใจจิตสากล ยังแยกไม่ออกระหว่างธรรมสากลกับศาสนา เพราะจิตเขายังวนเวียนมิติ 3 มิติ 4 อยู่เลย ขอบพระคุณข้อความจากนพอัศวะกระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ